กล้องจะได้เป็นกล้องรอบคันแบบนี้แล้วนะครับ วันนี้อยู่กับอู๋นะครับ กับข้างๆอู๋นี่เลย Mercedes-Benz C 350e AMG Dynamic ตัว Night Edition นะครับ เดี๋ยวนี้พามาดูกันครับว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง จุดแรกที่เห็นก็ได้ชัดเลยนี่ครับ ชุดแต่ง AMG Body Styling พร้อม Night Package รมสีดำครับ รวมไปถึงล้อ 5 ก้านที่มีการรมดำเพิ่มขึ้นมาครับ กระจก Acoustic Glass นะครับที่จะทำให้การเก็บเสียงของรถดีขึ้นครับ แล้วก็บริเวณกระจังด้านหน้าตรงนี้นะครับ เราจะเห็นจุดนี้เลยนี่ครับ กล้องหน้า ตัวนี้มีกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานของ ตัวรถเนี่ยเราง่ายขึ้นนะครับ รวมไปถึงบริเวณด้านข้างตัวรถด้วย แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น Night Package พอเป็น Night Package แล้วครับ trim ด้านล่างตรงนี้บริเวณกันชนด้านล่างจากที่เคยเป็นสีโครเมียมนะครับ ตอนนี้รมดำมาให้สวยมากๆเนี่ยครับพาดยาวบริเวณด้านล่างเลยนะฮะ รวมถึงกระจกด้านข้างนะครับ ที่เราเห็นกันนี่ปกติแล้วตัวถังรถนะครับ กับสีรถจะเป็นสีเดียวกันเลย แต่ว่าตอนนี้จะเป็นชุดสีดำมาให้บริเวณกระจกข้างครับ สวยมากๆ สปอร์ตมากๆครับ ก็จะให้ดูสีที่มันเห็นความต่างนะครับ ชัดๆกันไปเลยนี่ เวลามันตัดกันมันสวยอย่างนี้ครับ นี่ในสีขาวก็จะออกค่อนข้างชัดเลยครับ รวมถึงกระจกข้าง ด้านข้างนะครับก็จะมีความสปอร์ตลงตัวมากขึ้นโดยการเสริมนี่ครับ paint black บริเวณขอบ trim ของประตูนี่นะครับ ลากยาวมาเลยนะฮะจนถึงบริเวณด้านนี้ ซึ่งตัวเก่าตรงนี้จะเป็นสีที่เป็นออกโครเมียมนะครับให้ความหรูหราแต่ตอนนี้มาในแนวสปอร์ตดุดัน แล้วก็ล้อนี่ครับล้อหน้าและล้อหลังนะครับ คือพอเป็นล้อตัวใหม่นะครับ เข้าใจนะครับว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ชอบขอบที่มัน ล้นออกมาตรงนี้แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากอากาศมันไม่เข้าไปอยู่ในล้อใช่ไหมพอมาเป็นตัวใหม่เนี่ยเขาก็เลย paint ตรงนี้สีดำมันเลยดูแบบกลืนเข้าไปครับ สีที่ชัดมันก็จะเกิดแค่ตัวบริเวณที่เป็นโครเมียมสีเทาตรงนี้นะฮะทำให้ตัวนี้มันดูดุดันดูสวยขึ้นครับ แล้วก็ยังได้การประหยัดน้ำมันในสไตล์ของล้อแม็ก AMG แบบนี้ด้วยครับ ด้านซ้ายของตัวรถนะครับก็เหมือนเดิมครับ คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ ข้างบนเป็นช่องชาร์จ AC 11 กิโลวัตต์นะครับ สูงสุด ส่วนข้างล่างเป็น DC นะครับ อันนี้ก็เป็นการชาร์จสูงสุดของคันนี้ครับ 60 กิโลวัตต์นะครับ ต่อชั่วโมง Plug-in Hybrid มาถึงด้านท้ายของตัวรถนะครับ พอเป็นสีขาวอ่ะเราจะเห็นเส้นนี้ชัดเลยนี่ครับ เส้นสีดำบริเวณกันชนด้านล่างนะครับ ชัดเลยแล้วก็ มี Hand Free Access เหมือนเดิมครับ เตะเปิด แล้วก็เตะปิดเหมือนเดิมครับ พอมีเส้นตรงนี้เข้ามาแล้วมันดูดุดันขึ้นเยอะเลยนะครับ อยู่กับสีเทาและสีขาวนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวอูจะเอาสีขาวคันนี้ไป test drive ให้ทุกคนกันครับ ไปครับ ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็เงียบมากๆนะครับ ไปครับ เริ่ม test ได้ครับ ตอนนี้นะครับก็อูอยู่ในโหมดไฟฟ้านะ ตรงนี้คือระยะทางที่วิ่งได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะ ก็คือวิ่งได้อยู่ประมาณ 20 กิโลในฝั่งไฟฟ้านะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ จะเป็นฝั่งที่เราวิ่งได้น้ำมันนะครับ ด้วยน้ำมันจะอยู่ที่ 415 กิโลเมตรนะครับ ก็คือเต็มถังอะวิ่งได้ประมาณนี้ แต่วันนี้ชาร์จแบตมาไม่เต็มนะครับ ก็เลยวิ่งอยู่ได้ประมาณ 20 กิโลนะ ก็คือประมาณ 20% นี่แหละครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้วิ่งได้ประมาณ 100 โลครับ รถคันนี้มันเป็นรถที่เราวิ่งด้วยไฟฟ้าได้นะครับ Plug-in Hybrid ชาร์จ 1 ครั้ง วิ่งได้ประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับ บางท่านก็วิ่งเลย 100 กิโลเมตรเลยนะครับ ทีนี้ตัวรถจุดที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับ มันคือ เราเรียกระบบนี้ว่า Energizing Air Control นะครับ นี่เป็นการควบคุมคุณภาพอากาศภายนอกตัวรถนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน C350e นี่จะสังเกตได้ว่าภายนอกอากาศอยู่ที่ประมาณ 4 นะครับ ก็คือวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะในกรุงเทพ แต่ว่าภายในรถจะอยู่ที่ 1 เลยนะครับ ก็คืออากาศดีกว่าข้างนอกแน่นอนนะครับ ด้วยระบบ Energizing Air Control ตัวนี้ เราไม่ต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับ มีตัวนี้ช่วยเหลือเราแล้วนะในตัวรถนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของตัวรถคันนี้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกล้อง 360 องศาที่ทุกคนรอคอย ตอนนี้มาแล้วนะครับ ภายในดีไซน์แล้วก็การขับขี่ทุกอย่างสำหรับอู๋แล้วอู๋ยังรู้สึกว่ามีความคล้ายๆเดิมนะครับ ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงจากตัวรถ ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัว Night Edition เนาะพอเป็น Night Edition ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นออปชันที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง ทำให้ตัวรถมีความสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวลองกล้องถอยกันนะครับ ดูเลี้ยวแป๊บหนึ่งครับ กล้องถอยตัวนี้หรือกล้องที่เราใช้ขับนะครับ เวลาเราหลบพวกฟุตบาทเราเรียกมาได้เลยจากปุ่มตรงนี้ นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เรากดขึ้นมาทีนึงนะครับ นี่กล้องในเวอร์ชันMBUX เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราสามารถหมุนดูอย่างนี้ได้เลย นี่ เราก็จะดูได้เลยนะครับ รอบคันหลายๆท่านก็จะอยากได้ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ในการกะระยะตอนเราออกรถใหม่ๆ เราไม่รู้เนาะในมุมด้านซ้ายของล้อเนี่ยครับว่าเราจะชนฟุตบาทหรือเปล่า ขอบสีฟ้าเนี่ยจะเป็นขอบที่ไว้บอกนะครับ ถ้าเกิดรถเราไปอยู่ใกล้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ส้มแล้วก็แดงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าด้านขวาที่เรากำลังจะเลี้ยวเนี่ยครับ สมมุติเราเลี้ยวล้อก็จะมีไกด์แดนบอกเราเลยนะ ว่าเราจะ เลี้ยวยังไงเนาะ ทีนี้ ในส่วนของตัวที่เป็นกล้องหลักอะครับ ที่เราเรียกขึ้นมาเนี่ย มันจะโชว์เราอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เราจะถอยรถนะครับ ถอยรถก็จะเป็นการโชว์อีกเรื่องหนึ่งว่าเราจะถอยแบบไหน โดยถอยเวลาเราถอยเนี่ยเดี๋ยวลองเอาใหม่นะครับ เข้ากล้องถอยปุ๊บ นี่จะเป็นโชว์เป็นแปลนขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็มี ขอบสีฟ้าเหมือนกัน ไกด์แดนโชว์หมดนะครับ ว่าเราถอยแบบไหน นี่อย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ MBUX นะครับ ที่ให้มาในตัวเจ้า C350e Night Edition คันนี้นะครับทำให้การใช้งานของตัวรถง่ายขึ้นมาก แล้วก็จุดไหนที่เรียกว่าเป็นจุดด้อยของตัว C350e ก็อัปเกรดใส่เข้ามาในรถรุ่นนี้แล้วครับ คลิปก่อนหน้านี้อู๋เคยทำคลิป C350e นั่นเป็นคลิปแรกสุดเลยนะครับ ที่เคยตัดคลิปลง YouTube ของการรีวิวรถ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ อีกจุดสำคัญของรถคันนี้นะครับ ก็คือกระจก 3 บานหน้านี้ 3 บานหน้านี้ของ C350e Night Edition เป็นกระจก Acoustic Glass นะครับ ก็คือกระจก 2 ชั้นนะครับ ที่สามารถเก็บเสียงจากภายนอกได้ดีกว่า อันนี้ผมมีลองที่ความเร็วสูงๆมาแล้วนะครับ เก็บเสียงได้ดีกว่าแบบอย่างชัดเจนเลยบนย่านความเร็วสูงๆที่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็ทำงานได้ดีมากในระบบเก็บเสียง แล้วก็ยังได้เครื่องเสียง Burmester ตัวท็อปที่เป็น 3D Surround Sound System มาให้ด้วยนะครับ ในรถคันนี้ คุ้มค่ามากๆกับ ยอดเงินที่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยจอดเข้าช่องจอดนะครับ ช่องจอดก็จะมี guidance โชว์เลย เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นแปลนนี่ครับ ทำให้มีความง่ายกว่าเดิมมาก เพราะว่าตัวเดิมอ่ะจะมีแค่กล้องตัวนี้เลยนะครับ ไม่มีตัวนี้ขึ้นมาโชว์ อันนี้รู้สึกว่าเข้าง่ายแล้วก็กะระยะได้ง่ายมากนะครับ ในส่วนของราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ 3,290,000 บาท พร้อมฟรีส่วนลด 100,000 บาท และฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้อีก 1 ปีนะครับ ผมอู๋ที่ปรึกษาการขายจาก TTC Motor วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ